รีวิว skin ใหม่เทลอันนา เสียงอาจจะเบาแล้วก็อาจจะมีเสียงแทรกนะครับ กิลเดอร์มาละ เทนไถสวยมาก เอฟเฟกต์ skill หนึ่งก็สวย เป็น skin แจกฟรี กิจกรรมถึงวันที่สิบเก้านี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ถึงวันที่สิบเก้านี้ กิจกรรมก็น่าจะหมด เนี่ยแกเอฟเฟกต์ skill หนึ่งสวยมาก เป็น skin ฟรีที่เอฟเฟกต์สวย ส่วนอันนี้ skill สองนะครับ อัตยามาแล้ว เดี๋ยวนะ โดน stun จากกิลเดอร์ ทำไม skill สองกิลเดอร์มันไกลจัง buff มาเหรอ ก็ไม่ใช่นี่หว่า แต่มันไกลอะเนาะ นี่เอฟเฟกต์ skill สอง สวยมาก ส่วนอันนี้เป็น skill ที่หนึ่ง จะบอกว่าเป็นการรีวิวแบบสู้ชีวิตมาก เก็บเลือดหลังป้อมแป๊บ อ้าว ออฟ offlane ตาย offlane ตายนี้เป็นไบรอนนะ ส่วน roam เป็นเทน carry ก็เทลอันนัท เอฟเฟกต์สวยอ่ะ เดี๋ยวต้องรอดู ulti แต่ว่าตอนเนี้ยกดวอร์ดเอลสูแป๊บ นี่ skill หนึ่งสวยมาก เอฟเฟกต์เหมือนมันไม่สุดอะหรือว่าเราปรับภาพไม่สุดวะ น่าจะปรับภาพไม่สุดแหละ ถ้าปรับภาพสุดเดี๋ยวมันก็ตก โอ้ย โดนตี dark ไปแล้วด้วย ทีมตรงข้ามมานะช่วยด้วงตีมังกรแป๊บหนึ่ง โอเค อ่ะ ulti มาแล้ว เดี๋ยวดู ulti นะ เนี่ยดูดิ ulti โคตรสวย เป็น skin ฟรีที่เอฟเฟกต์ทำถึงมาก สวยเกิน อ้าว เลือดหลังป้อมยังไม่เกิดแป๊บหนึ่ง เอลโซมานี่ ขอยิงหน่อย กิลเดอร์มารับอะคิกซี่ก็มารับเอลโซแล้วด้วย ถ้าฝืนไปยิงเอลโซเมื่อกี้คือตายแน่ เทน รอดไหมนะ โอเค รอดอยู่ โดยรวมเอฟเฟกต์สวยมาก เดี๋ยวให้ดู ulti อีกรอบหนึ่ง cooldown ยังไม่มา โอ้ยโดนคิกซี่ยก นี่ไง ulti สวยมาก นี่มารีวิว skin หรือรีวิวชีวิตเนี่ย สู้ชีวิตมากเลย กลับบ้านก่อนเด้อ กลับบ้านก่อน เดี๋ยวตาย mage ถอยได้ละ mage เลือดเธอก็น้อยแล้วนะ เสียดาย skin นี้มันไม่มีท่า warp อะ skin ฟรีอะเนาะ จบการรีวิวเลยได้ไหม ไม่รู้จะอวยอะไรแล้วนะสกินเนี่ย คือมันสวย แต่ว่าเอฟเฟกต์มันไม่ค่อยสุดอะ ถ้าปรับภาพสุดเดี๋ยวมันกระตุก ตีคีบแป๊บเดี๋ยวป้อมแตก สนิทมา จบการรีวิวสกินเทลอนาถเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะ ไปแล้ว จบการรีวิวเพียงเท่านี้ ไปแล้ว